สวัสดีครับผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ เรามาอยู่กันหน้ารถจักรฮิตาชินะครับฮิตาชิ4510นะครับ สีชานุ่มมาจอดอยู่ ที่ ในย่านของสถานีลพบุรีนะครับ รถจักรมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สั่งซื้อมาเมื่อประมาณปี 2536 ครับ ในอดีตนะครับเคยวิ่งได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้วิ่งได้ประมาณ 90 ถึง 100 นะครับ เพราะว่า เขาได้ปรับ เหมือนน่าจะถอดเทอร์โบนะครับ เพื่อถนอมเครื่องยนต์ให้ใช้งานได้นานๆ อันนั้นที่เปิดอยู่ก็เป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งแคป1นะครับ หันหน้าไปทางสายเหนือ ส่วนแคป2นะครับหันหน้าไปทางกรุงเทพมหานคร ฮิตาชิสีนะครับทำมาเพื่อ ประมาณเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าทำมารองรับกับ รถด่วน CNR นะครับ แต่ปัจจุบันนี้รถด่วน CNR เขาได้ให้รถจักร QSY เป็นรถจักรทำขบวนแล้วนะครับ ฮิตาชิก็เลย หมดวาระหน้าที่ลงไปมาทำ รถธรรมดาแทนนะครับ เพราะว่า QSY มาตั้ง 50 คัน รถพวกรถด่วน รถ ด่วนพิเศษ รถเร็วอะไรส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นรถจักร QSY หมดแล้วนะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆรถจากฮิตาชินะครับที่หน้าตาแบบนี้ที่การรถไฟไทยเราซื้อมา มีรหัสว่าฮิตาชิ 8FA-36C นะครับหรือบางคนก็เรียกว่า HID 36 นะครับ ซื้อมาทั้งหมดนะครับ 22 คัน เริ่มต้นตั้งแต่ number 4501 นะครับถึง 4522 แต่ตอนนี้ตัดบัญชีไป 1 นะครับคือ 4502 นะครับเกิดอุบัติเหตุชนนะครับ นี่นะครับทุกคนรถจักรนะครับจะมีตาบุรฉัตรนะครับ แล้วก็เครื่องหมายห้ามล้อนะครับ วงกลมสีแดงเป็นเครื่องหมายห้ามล้อแบบลมอัดอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือห้องควบคุมนะครับ ภายในแคป1นะครับจะมีที่นั่งพขลและช่างเครื่องนะครับพขลจะนั่งขวามือนะครับ ส่วนช่างเครื่องจะนั่งทางด้านซ้ายมือ เหมือนเวลาขับรถยนต์เลยนะครับ แต่รถไฟนะครับที่ใช้งานในประเทศญี่ปุ่น คนขับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ส่วนช่างเครื่องจะอยู่ทางด้านขวามือ อย่างเช่นคีฮะ183นะครับ ก็เป็นแบบนั้น วันนี้ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ ก็ขอจบการพาชมฮิตาชิเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ